ไม่ลืมความเก่าอันธพาลไปผับไหนดีที่มีดนตรีและก็ไฟแสงสีเป็นพยาน
ประธานกรรมการไทยนิวส์เน็ตเวิร์กสถานี ที เอ็น เอ็น ค่ะ 尊敬的泰คนดีชื่อเสียงของคนไทยของเรานะคะ尊敬的泰国知名呃世界知名
การซึ่งเรามีสำนักงานมากที่สุดนะคะในถ้าถ้าถามว่าสำนักงานทททในต่างนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งถ้าถามว่าจำนวนเท่าไหร่ตอนนี้นะคะก็ ถ้า
สวัสดีค่ะ
奖状证书、realme 手机新型号一台。另外呢，将签约和呃墨镜鱼ทางการกับโตอินด้วยนะครับ 好的，一零点呢，已经得到出呃奖状证书，同样也是签约了 Background Entertainment พร้อมเปิดบัญชีทางการกับโตอินนั่นเองครับสำหรับจึง获得了我们的奖金五万泰铢，呃，还有ทางโตอินด้วยนั่นเองครับ
ค่ะการประกาศรางวัลในครั้งนี้นะคะก็จะให้โชว์ถึงศักยภาพของวัยรุ่นไทยนะคะแล้วก็ความที่สนใจแล้วก็ยังคิดถึงประเทศไทยของชาวเน็ตจีนด้วยค่ะก็จะเห็นถึงในส่วนของยอดวิวแล้วก็ยอด follower ที่พุ่งกระฉูดขึ้นมาในเวลาอันสั้นประมาณเดือนกว่าเองค่ะ
การตอบรับทั้งในไทยและในจีนแต่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่แบบสิ้นสุดการประกาศครั้งนี้แล้วจะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นแค่ไหน
ค่ะคิดว่าจะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นค่ะเพราะว่าเอ่อคนที่เข้ารอบสิบ สิบคนสุดท้ายนะคะเอ่อยอด follower ของเขาเนี่ยก็คือเริ่มที่จะขึ้นในช่วงเอ่อประมาณครึ่งเดือนที่แล้วนะคะแล้วก็จะเห็นว่าเขาจะเริ่มมีกลุ่มแฟนคลับ เข้ามาแล้วก็กลุ่มแฟนคลับก็จะเริ่มมีถามถึงเรื่องราวของประเทศไทยถามว่าเอ๊ะเราอยากจะไปหาเธอจังเลยแต่ว่าเสียดายว่าตอนนี้ยังไปไม่ได้ก็คือเราก็จะจะเห็นว่าที่ทางคนเข้ารอบนะคะก็จะมีถ่ายถึง เอ่อสถานที่ท่องเที่ยวถ่ายถึงอาหารไทยถ่ายถึงพัทยาภูเก็ตก็จะมีคนที่คอมเมนต์มาว่าอ๋อที่นี่ฉันเคยไปนะอ๋อตรงนี้เนี่ยแต่คราวหน้าฉันจะไปกินให้ได้จะไปให้ได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นตั้งแต่เราเราออกแบบงานนี้อยู่แล้วค่ะซึ่งตอนนี้เราก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จในในงานนี้ในโปรเจกต์นี้มากค่ะ
การร่วมมือกับทางราชการของไทยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเอ่อทางส่วนหน่วยงานราชการนะคะก็ให้ความสนใจมากนะคะแล้วก็ให้การสนับสนุนในในการที่ให้คำปรึกษาแล้วก็ให้แรงสนับสนุนให้เห็นถึงว่าทั้งทั่วประเทศไทยทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนเนี่ยเอ่อให้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็เลยเลยยิ่งทำให้เยาวชนไทยมีความมั่นใจแล้วก็ที่ที่ที่จะมาเข้าร่วมงานค่ะ
ค่ะแล้วก็อ่ากิจกรรมดีๆแบบนี้จะมีในครั้งต่อไปไหมคะ
เราเชื่อว่าจะมีในครั้งต่อไปนะคะแล้วก็คนที่เข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายนะคะถึงแม้ว่าเอ่อจะจะมีลำดับหรือว่า follower ที่ที่ยอดแตกต่างกันไปนะคะแต่เราก็เชื่อว่า แต่ละคนก็มีความเหมาะสมในการที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้ประเทศไทยในหลายๆเอ่อรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นมิตรของประเทศของคนไทยเรื่องของเอ่อความความคิดสร้างสรรค์ของเยาวชนไทยหรือว่าเรื่องของการเอ่อแนะนำสิ่งดีๆของไทยเนี่ยแต่ละคนก็จะมีความถนัดที่ไม่เหมือนกันซึ่งเราคิดว่าทางทีมงานของเราก็จะ ค่อนข้างเอ่อค่อยๆที่จะบ่มเพาะเข้าไปแล้วก็ใส่ความเป็นครีเอทีฟใส่ความรู้ในในส่วนของรสนิยมของชาวเน็ตจีนว่าให้เขารู้ว่าจะทำแบบไหนจะทำคอนเทนต์แบบไหนจะมีคนที่ติดตามเพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วก็จะได้ tie-in สิ่งดีๆของประเทศไทยเข้าไปในคลิปของของพวกเขาได้ด้วยค่ะ
เราติดต่อ